แซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเองล่ะพี่น้อง บ่แซ่บก็ว่าแซ่บเด้ เจ้าของเฮ็ดเอง <laughs> แม่นบ่จ๊ะ โอ้ บ่ได้กินยำโดนละ คันบ่กรีดตาสิเป็นแบบ คนตาบวมๆ นะคะพี่น้อง คนอ้วนเนาะจ้ะ เปลือกตามันก็จะหลายแน่ คันบ่กรีดตาก็จะเป็นตาแบบบวมๆ คือนอนบ่ซื่นบ่เต็มอิ่มไปจั่งซั้น มาจ้าพี่น้อง กับแกล้ม เป็นกับแกล้มก็ได้ช่วงเวลานี้ สุดยอด กรอบๆ หวานๆ มักกินอยู่เด้พี่น้อง เห็ดเข็มทองมันเป็นกรุบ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 ดี โอ้ บ่ได้เอาผักชีลาวมาใส่เนาะ ผักชีไทย ผักชีฝรั่ง ผักชีลาว ผักชีลาวก็มีเด้ แต่บ่ได้เอามาใส่ <laughs> มันคือพอมันมานำกัน เอาไว้เฮ็ดอ่อมเนาะ เอาไว้กินกับป่น พริกหวาน พี่น้อง ว่ากินโดนัท มันก็หวานต้มจืดเนาะ แซ่บเดียว ส่ำกับแกล้มนะพี่น้องเอ้ย เวลานี่ กับขวดเขียวๆ <laughs> ยากหลายผ่านกฎผ่านเกณฑ์ <laughs> สั่วสิไปได้ไปรอดเนาะ ผู้บางคนนะ อาทิตย์เดียวเขาเจ้าก็ผ่านละ เฮานี่ ผู้ติดตามกันดื้อ มื้อละคนสองคน มื้อละคนสองคนหนึ่งพี่น้องเฮ็ดได้ ค่อยเฮ็ดไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดอย่างมีความสุข อย่าไปกดดันเจ้าของ บ่ผ่านก็เริ่มต้นใหม่ เฮ็ดไป ไหนๆ เฮาก็กินทุกมื้ออยู่ดอก แต่ก่อนบ่กล้าออกกล้องดอกพี่น้อง มีฟิลเตอร์ให้เนาะ <laughs> อาย อายกล้อง ย้านเว้าบ่เป็น เฮ็ดไปเดี๋ยวเฮาก็ชิน เขาเจ้าบอกว่าอย่าท้อ อย่าท้อเนาะ เฮาก็อย่าท้อ แต่เฮาก็เฮ็ดไป เอื้อยมนก็ว่ามันก็ม่วนไปอีกแบบเด้พี่น้อง นะ ก็ม่วนอยู่ดอก มันไปคิดหยังหลาย แค่ไปตามกฎตามเกณฑ์เขา อย่าไปแหกกฎแหกเกณฑ์เขา มันก็สิดีขึ้นเอง อยากขายหยังก็ได้ขายคือเพิ่นว่าล่ะ คันมีผู้ติดตาม คันมีเพจมีหยังของเจ้าของ พัฒนาเจ้าของ พัฒนาเอา <coughs> มื้อนี้ต้องเว้าเป็นการเป็นงานเนาะ <laughs> บ่มีหยังดอก บ่มีแนวจะเว้ากับพี่น้อง หาแนวมาเว้า ผู้ผ่านแล้วก็ดีใจนำเพิ่น ผู้บ่ผ่านเฮาก็สู้ต่อไปเด้อพี่น้อง อยู่ไปเป็นหมู่กัน ค่อยเป็นค่อยไป ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ใช้ได้มาโดยตลอดครับนี่ ใช้ได้มาโดยตลอดครับนี่ หนังไก่กรอบ ปูอัด หมูสับ สุดละ แซ่บๆ จ้าพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเองแหละ